ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เป็นวันอาทิตย์ครับ ภาพที่เห็นคืองัวแม่นี่เป็นงัวที่น้ายาไปถ่ายอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเจ้าหมื่นนะครับ วันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 นะครับ แล้วก็คือเอามาแก้ไขนะครับ คลิปที่น้ายาลงไปนั่น ลงราคาผิดครับ พี่น้องฝากขอโทษขออภัยนะครับ ผู้ที่ติดตามผู้ที่รับชมช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ งัวแม่นี่งามครับพี่น้อง ตามภาพที่เห็นเนี่ยงามใหญ่สูงนะครับ สูงก็น่าจะเป็น 150 บวกแล้วครับ 150 กว่าๆขึ้นไป 155 ขึ้นนะครับ ราคาที่เพิ่นตั้งไว้ 45,000 บาทครับ แต่น้ายาลงผิดไปคลิปที่ลงไปก่อนนี่นะครับ 14,500 นะครับ ขอโทษขออภัยครับ นะครับ เป็นงัวของห้อยตีครับ เดี๋ยวน้ายาสิบอกเบอร์ติดต่อนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจงัวแม่นี่ก็น่าเลี้ยงครับ ถ้าผู้ที่มักเลี้ยงงัวใหญ่ๆงามๆนะครับ 45,000 บาทนะครับ ราคาที่ถูกต้องที่ราคาเพิ่นตั้งไว้ครับ ห้อยตีนะครับ 091 672 6592 นะครับ พี่น้องนะครับ ฝากขอโทษนะครับ ลงราคาผิดไปครับ เอาคลิปนี้มาแก้ไขก็แล้วกันนะครับ พี่น้อง ผู้ที่ติดตามรับชมช่องน้ายาคนเกษตรก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่กดไลค์กดแชร์ครับ ตามคลิปนี้ที่ถูกต้องนะครับ 45,000 บาทครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ